พูดถึงเกมวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ทุกคนก็สู้กันได้ดีครับเกมเราก็ สามารถต่อกรกับทีมไทยลีกได้ อย่างสูสีผมคิดว่า พวกเขาวันนี้ถึงจะแพ้ก็ก็ก็เหมือนว่าเขา เขาเรียกล้มเหลวในความสำเร็จอะถึงวิธีการเล่นเราเราเรา เป็นนักเตะเยาวชนเยอะแล้วก็เรากล้าเล่นแล้วก็สู้ด้วยนะครับก็ถือว่าเราเอ่อ ผลการแข่งขันอาจจะล้มเหลวนะครับแต่การเล่นถือว่าเราสำเร็จสำเร็จในความล้มเหลวอะไรเงี้ย
วันนี้ใช้ใช้นักเตะเยาวชนใช้สำรองหลายคนได้เห็นอะไรในตัวพวกเขาบ้างครับวันนี้
คือเราก็ต้องการพัฒนาเด็กพวกนี้ให้ ให้ก้าวไป ในอนาคตสโมสรจะได้ไม่ต้องซื้อตัวนักเตะแพงๆอะไรเงี้ยเราก็เน้นการสร้างตอนคุยกันก็ต้องการเด็ก เยาวชนอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยมามาสร้างเพื่ออนาคตอะไรเงี้ย พวกเขาก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วก็เริ่มรู้ว่า ฟุตบอลในอนาคตอ่ะมันต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเขา เขาต้อง ดูแลตัวเองเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ย เราก็ขอดูกันแมตช์ต่อแมตช์นะครับเรายังมีเกมตกค้างอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันก็ก็ผ่านฤดูฝนไปแล้วแต่เรามีเกมเดือนหนึ่งแปดเกมซึ่งมันหนักมากครับเราต้องมีเตะพุธเสาร์พุธอาทิตย์อะไรเงี้ย มันเราก็ต้อง rotation ผู้เล่นให้ ให้แล้วก็ต้องพัฒนาทุกคนให้ให้เล่นให้ เวลาเปลี่ยนตัวหรือเวลา rotation ทีมจะได้ไม่เสียสมดุลอะไรเงี้ย
โอเคครับโอเคขอบคุณ